สวัสดีครับ วันนี้เรามีข่าวดีมาแจ้งให้คุณผู้ชมทราบครับ
ใช่แล้วครับ ทาง think of living dot com ของเรานะครับ จะมีการจัดงาน Living Expo สองพันสิบหก ขึ้นนะครับ ซึ่งจะเป็นงานที่รวบรวมเอาโครงการอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ มาให้คุณผู้ชมได้เลือกดูกันครับ
และภายในงานนะครับ เรามีหนังสือเล่มใหม่จากทางทีมงาน Think of Living ชื่อเล็กอยู่ได้มาแจกฟรีครับ
ใช่แล้วครับ แล้วมาเจอกันได้ในงาน Living Expo สองพันสิบหก นะครับ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ที่ชั้นหนึ่ง สยามพารากอน แล้วเจอกันครับ
แล้วเจอกันครับ
Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไง สวัสดีครับ คุณผู้ชมมาพบกับ Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไงนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กันที่ช็อปของ Habitat ที่สยาม Discovery ชั้น สาม นะฮะ เราพาคุณผู้ชมมาดูอะไรอีกครับ
คุณผู้ชมครับ ตอนที่แล้วเนี่ยเราพาคุณผู้ชมมาดูการเลือกเฟอร์นิเจอร์เข้าคอนโดแต่จริงๆแล้วเนี่ยในบ้านเนี่ยเราก็ยังต้องเลือกเฟอร์นิเจอร์หลายๆชิ้นเข้ามาเหมือนกัน
อืม อืม
แต่คุณผู้ชมรู้ไหมว่าการเลือกเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านเนี่ยข้อจำกัดในเรื่องของพื้นที่เนี่ยมันจะยืดหยุ่นกว่าการเลือกเฟอร์นิเจอร์เข้าคอนโด เพราะบ้านเนี่ยมันมีพื้นที่มากกว่า
อืม
แต่อย่างไรก็ดีเรื่องของฟังก์ชันยังเป็นสิ่งจำเป็น
ครับ ครับ
ถ้าเกิดว่าเฟอร์นิเจอร์สมัยนี้เนี่ยเขาจะมักจะออกแบบให้มันมีการใช้ฟังก์ชันได้หลากหลายขึ้น อย่างเช่นโต๊ะตัวนี้
อืม ครับ
ปกติเนี่ยถ้าเป็นครอบครัวเล็กๆนั่งกินข้าวกันสี่คนเนี่ยโต๊ะ
โต๊ะตัวนี้ก็น่าจะพอเพียงพอนะฮะ
เพียงพอแล้วแต่โต๊ะตัวนี้มันสามารถขยายขนาดได้มาเดี๋ยวเราทำให้คุณผู้ชมดู
อืม
ง่ายๆเลยนะคุณผู้ชมทำกันสองคนก็แค่ดึงออกมา ดึงออกมาแล้วก็ดันเก็บแค่นี้มันก็จะได้เป็นโต๊ะตัวใหญ่แล้วหลายๆคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยมันเป็นโต๊ะที่ตัวใหญ่เกินกว่าที่สี่คนจะนั่ง
อ่า ใช่ อันนี้มันเป็นลักษณะเป็นโต๊ะรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะฮะ
ใช่ลองนึกถึงวันรวมญาติสิมีคนมานั่งกินข้าวบ้านเราสักแปดคนโต๊ะตัวนี้มันเพียงพอต่อการกินข้าวแล้วนะวางสำรับกับข้าวไว้ตรงกลางจานข้าวรอบๆแล้วก็กินได้อย่างไรก็ดีโต๊ะตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถใช้เป็นโต๊ะทำงานได้ด้วย
อ่า ใช่ อืม อื
ลองนึกดูว่าเวลาเราต้องกางแปลนทำงานเขียนนู่นเขียนนี่การมีพื้นที่วางของเตรียมของเยอะ
ม อืม บางคนชอบแบบเขียนแบบอะไรอย่างนี้นะฮะอืม
ๆใช่หรือวันเสาร์อาทิตย์เราเล่นกับลูก
ครับ
เอานู่นเอานี่มาตั้งมาเล่นด้วยกันกับลูก
เอาลูกมาตั้งข้างบนนี้อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่สิบูม ดังนั้นเนี่ยการขยายขนาดโต๊ะกินข้าวได้เนี่ยมันก็เพิ่มฟังก์ชันการใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่ามากขึ้นครับคุณผู้ชมครับสำหรับคนที่อยู่บ้านเนี่ยมันก็มักจะมีห้องนอนเล็กแหละ
อืม ครับ
เพราะเราอยู่กันเป็นครอบครัวก็จะมีเด็กมีอะไรพวกนี้
อืม
เราก็จะมีเตียงเด็กแบบนี้
อ่ะ
เตียงเด็กก็จะเป็นเตียงสามฟุตสามฟุตครึ่งแบบนี้นะ
มักจะหน้าตาแบบนี้และส่วนใหญ่จะวางติดผนังเอาไว้นะฮะ
ใช่แล้วถ้าเรามีลูกคนเดียวเขาก็จะนอนเตียงประมาณนี้แต่ถ้าเรามีลูกสองคนเราจะมีเตียงแบบนี้สองอัน
ครับ อืม
แต่ทีนี้คุณผู้ชมครับสำหรับคนที่แบบมีห้องนอนเล็กห้องนอนเด็กแล้วก็มีเตียงเตียงเดียวแบบนี้
ครับ
จะพบว่าวันดีคืนดีอ่ะเด็กมันจะมาพาเพื่อนมาบ้านมาทำงานที่บ้านมาอะไรแล้วก็อาจจะมีการค้างคืนกัน
อืม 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 ครับ
พูดถึงเด็กนะไม่ได้พูดถึงผู้ใหญ่โตแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
แล้วในบางทีเนี่ยคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเขาจะแวะมาเยี่ยมหลานเขา
ใช่ แล้วอยากจะนอนกับหลานบ้างอะไรอย่างนี้
ใช่ดังนั้นเนี่ย เตียงที่เป็นเตียงเด็กหลาย ๆ ที่เนี่ยเขามักจะออกแบบให้มันสามารถขยายขนาดเป็นเตียงคู่ได้เนี่ยอย่างอันนี้โดยทั่วไปแล้วเนี่ยมันก็จะซ่อนอยู่แบบนี้นะแล้วก็ดึงเตียงออกมาปั๊บ
อืม เป็นลิ้นชักแบบเนี้ยอะไรเงี้ย
โอเค ก็มักจะดึงกันมาได้แบบนี้โดยมากดีไซน์มันจะเป็นแบบนี้ซึ่งมันจะทำให้มันมีเลเวลที่ต่างกัน
อืม ครับ
แต่มันง่ายในการใช้งานแต่เวลานอนมันจะนอนคนนึงนอนสูงคนนึงนอนนอนต่ำ
อืม
ซึ่งไอ้เตียงเนี้ยเขาออกแบบมาแก้ปัญหานี้เลยคุณผู้ชม
อืม อ่ะ เวลาเรากางออกมาปุ๊บเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะ แล้วเราขยับมาชิดกันเนี่ย
ปั๊บเนี่ยมันก็จะได้เตียงที่แบบว่าเป็นเตียงที่อยู่ในเลเวลเท่ากันระดับเท่ากันแบบนี้
เลเวลเท่ากันเลย อ่า ใช่
ซึ่งการที่มีเลเวลเท่ากันระดับเท่ากันเนี่ยเวลาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอยากจะนอนกับหลาน
ครับ
ไม่ต้องเอาผ้าไปปูนอนไม่ต้องนอนต่างระดับกันแล้ว
อืม
ก็นอนกอดหลานได้อย่างสบายใจเลย
ใช่ แล้วก็ไม่ต้องตะขิดตะขวงใจว่าคนหนึ่งต้องนอนข้างบน ใครจะนอนข้างล่างอะไรอย่างนี้นะฮะ
ใช่ในขณะที่แบบเวลาเด็กๆเขาพาเพื่อนมาเขาอยากจะนอนคุยกันนุ่งนิ่งอะไรต่างๆเนี่ยก็ก็นอนในระดับเดียวกันได้ไม่ใช่แบบลูกเราต้องมานอนข้างล่างให้เพื่อนนอนบนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ใช่แล้วครับคุณผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นไอเดียคร่าวๆสำหรับการเลือกซื้อเฟอร์นิเจอร์นะครับผม ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถมาดูได้ที่ช็อปของ Habitat ที่สยาม Discovery ชั้น สาม แห่งนี้นะฮะ ยังมีไอเดียอีกมากมายรอคุณผู้ชมอยู่นะฮะ และอันนี้ก็จะเป็น Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไงครับ
Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไง